โคมไฟดวงวิญญาณ
ที่รักซื้อไปวางตรงไหนดีวะเนี่ย
อ่ะ
คนต่อไป
มันจบไปหมดวิญญาณ
เบอร์สอง
วางงี้ได้ป่ะ
วิญญาณไปตามมา
พี่ วางงี้ได้ป่ะ
ชนะพันดวงวิญญาณกันเกิดเดี๋ยวนี้
ต้องรอนะ
เฮ้ย
ดวงวิญญาณไม่ไปไง
ไป
ไปขุมที่สามนะ
ไม่
ฟัง
ไป
เสียงกระดิ่งหรือยังตามดวงวิญญาณนี้มา
เกิดที่ท้องแมงวีก่อน ไปที่ท้องแมงวีก่อนเลย พี่ตั๊กถ้าไม่ผ่านพี่ตั๊กไปท้องแมงวัน
เจอ
เบอร์สอง
เราไปท้องจิ้งหรีดเพราะเสียงมันดี
ส่งทางให้ไปโกมันสิ
จะลองปีใหม่ แล้วคุณจะไม่
เครียดตาย
ทำอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง ก็มาจะลองปีใหม่
คือคุณไม่มีลีลาเลยอ่ะ
เกิดแล้วอย่าไปยุ่งกับเขา ใจ จะทำอะไร ไม่ได้
แล้วคนไหนเขาจะเก่ง
ให้พระคุ้มครอง พระเยซูคุ้มครอง
อ๋อนี่ลายคอรัสนี่ลายคอรัส
อะไรของพี่ตั๊กวะ
ไม่
ไปไม่ถูกเลย ตั๊กบอกว่ายังไม่มีลีลาขอเอาเพลงก่อน
เฮ้ยนี่พาไปเกิดบ้านหรือว่าไปไหนต่อ
ต้องพาไปเกิดเหมือนกันแหละท่าทางนี้
ไป